สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง LiweX นะฮะ ก่อนอื่นก็ขอให้ทุก ขอความกรุณาทุกคนนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะฮะทุกคนนะ ผมลืมไปหลายคลิปนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีคอนเทนต์ใหม่อีกละ <laughs> คอนเทนต์ เหนื่อยใจนะเมื่อกี้ ไปตกปลาดีกว่า เนี่ย นี่นี่ผมได้ตัวนี้ยาฮีบอยนะ ก็คือ ยียีฮู ยีฮูบอยนะ เออ เป็นเทคยีฮูด็อกเนี่ยดอกบอยเลยยีฮูด็อก เออ นี่หนึ่งในสี่สิบล้านนะตัวใหม่นะ อืม แล้วก็วันนี้นะฮะ เราจะมาเปิดคอนเทนต์ก็คือ คอนเทนต์นี้เว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คอนเทนต์นี้เว้ย เปิดกล่องทั้งหมดเท่านี้หนึ่งร้อยกล่องนะฮะ ที่จริง ที่จริงตอนนี้ไม่แปดสิบแหละ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ให้หนอนเรามา แล้วเราก็จะเปิดเกินแปดสิบกล่องนะ เรามาเริ่มกันเลยฮะ วันนี้ วันนี้ครูบาหมูเด้งคงผมไม่ขอพรกับครูบาหมูเด้งแล้ว น่าจะท้อใจเหลือเกิน <laughs> ครูบาหมูเด้งมาช่วย โอเค วันนี้เราจะมาขอพรกับคนตรงข้ามกับครูบาหมูเด้ง ครูบุญนะฮะ ครูบุญ ครูบุญช่วยผมด้วยมา ครูบุญนะ มา วันนี้ วันนี้เราจะมาขอพรกับครูบุญนะ ครูบุญครับช่วยผมด้วย ช่วยกำจัดหมูเด้งด้วย เพราะครูบาสนใจแต่หมูเด้งไม่สนใจผมแล้ว มาเลยฮะ โอเค แปดสิบ อ่ะ เปิดห้าสิบอันแรกเลยไหม อ่ะ จัดเลยนะ อือหือ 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 เปิดห้าสิบอัน อันแรกนะ เราได้เป็นหนอนหกอันนะ อ่า อันนี้เพิ่มอีกหนึ่งอัน ปิดไม่เปิดก่อน อ่ะ มา เปิด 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อ ต่อ ต่อเลย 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 มา เดี๋ยวผมขอ ขอเปิดไปด้วย แล้วก็ตกปลาไปด้วยแล้วกันนะ เนาะ นี่ อันนี้อีกยี่สิบห้าอันนะ เป็นเจ็ดสิบห้าอันเจ็ดสิบห้าอันแล้วนะเว้ย ให้ ให้ผมหน่อยเถอะ <laughs> โอ้โห ไม่ให้เลยเหรอ อ่ะ แปดสิบห้าอันนะ แปดสิบห้าอัน หนอนเหลืออีกกี่ตัวสี่ตัวไหม เฮ้ยอันนี้ได้คูณสองเออถือว่าได้อยู่แปดสิบห้าอันละ ที่ผมที่จริงผมอยากได้เนี่ยเบ็ดนะสิ่งที่ผมอยากได้สุดแล้วเบ็ดเนี่ย แปดสิบห้าอันเนี่ยอันนี้ เปิดห้า เก้าสิบอันนะตอนนี้ เก้าสิบอันนะ เก้าสิบเอ็ดอัน อ๋อเป็นหนอนแล้วเหรอ เก้าสิบเอ็ดอันนะตอนนี้เก้าสิบเอ็ดอันไม่ได้อะไรเลย <laughs> มาดูดูเราดูไอเทมดีกว่าไอเทมได้เป็น เอ้ยลูกเต๋าเปลวไฟน่าสนดีอยู่นะลูกเต๋าเปลวไฟนะ แล้วก็น้ำน้ำยาสายรุ้งได้โคตรเยอะเลย กับลูกเต๋าทองคำนะ น้ำยาโชคดีระดับสี่ยังไม่ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป ไปคราฟเอาก็ได้นะน้ำยาระดับสี่นะ ซึ่งตอนนี้หนอนผมก็เหลือนี่เนาะอ๋อ มัน reset สามนาทีสี่สิบห้าวินะโอเค นี่หนอนผมก็เหลือไอตัวนี้ร้อยเก้าตัวตัวธรรมดา ไม่สิเราต้องใส่ให้หมดก่อนนะ เมื่อกี้เก้าสิบหรืออันแล้วหรือเปล่าเก้าสิบกว่าอันนะเมื่อกี้อ่าเราไม่ได้นับนะ <laughs> ช่างมัน อ่ะก็ตีเป็นเก้าสิบอันแล้วกันนะมาแล้วก็ไอเดี๋ยวเราจะเปิดกล่อง epic นะ มา คือรอบที่แล้วผมว่านะเราไม่ได้ขอร้องเว้ย ขอร้องครูบาเว้ย วันนี้ วันนี้ไม่ขอร้องครูบานะผมเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะออกตอนลอยกระทงเพราะว่า เพราะว่าน่าจะมีคลิปก่อนหน้าสักสองคลิปนะโอเครวมกันนะที่วันที่สิบห้า สิบสี่พอดีวันลอยกระทงนะโอเค ซึ่งสุขสันต์วันลอยกระทงล่วงหน้านะทุกคนนะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะมันจะมีคลิปซ้อนมาแน่นอนวันลอยกระทงนะแต่ผมคือผมอัดไว้เผื่อเนาะเผื่อไว้วันลอยกระทงมันจะเป็น วันที่ประทัดมันเยอะพอประทัดเยอะเนี่ยเราก็จะอืม ไม่ได้อัดเสียงมันเสียงมันจะดังเนี่ย โอเคดังนั้นวันลอยกระทงใช่ไหมขอพรเข้าเจ้าแม่คงคาเจ้าแม่คงคาครับปีนี้ผมจะ ผมไม่ได้ไปลอยกระทงผมขอสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเทพๆแทนกระทงได้ไหม <laughs> ขอเบ็ดเทพๆได้ไหมเจ้าแม่คงคาโอเคมาเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการเลย อ่าอีกสิบอันนะปุ๊บ เอ้ยหนอนตัวนี้สามสิบเก้าอันปาดหวานเจี๊ยบเราละนะ มา ตอนนี้ทั้งหมดร้อยกว่าอันละเชื่อผมเชื่อว่าต้องได้มากกว่านี้ มาเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ได้เพิ่มเลยนะมา โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้เพิ่มแล้วเดี๋ยวผมหยุดตกปลาก่อนโอเค เจ้าแม่คงคาช่วยผมจริงด้วยว่ะสามสิบเก้าอ่ะได้ได้เบ็ดมาสามสิบเก้าเก้าอันนะมาไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหยุด อ่าจะเฮ้ยโอ้ตกใจนะ นึกว่ากำลังจะหยุดม้วนแล้วก็ได้เลย แต่ แต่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  เห็นกล่องเห็นกล่องไม่ได้กล่องนี้นะมีโอกาสนะทุกคนก็คือสมมติว่าเรากดเนาะมันจะมีโอกาสได้กล่องที่เป็นกล่องคล้ายๆกล่องสีนี้แต่อันใหญ่นะ ซึ่งได้ของดีมากนะทุกคนลองได้นะ อุ้ยไปไปไปแต่ โอเคยืนมุมนี้น่าจะเป็นมุมดีนะฮะในการเปิดกล่องนะโอเค เปิดเลยดีกว่านะทุกคนมา ยี่สิบห้าอัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมา มา มา มามาโอเคบวกสิบสองอัน ยังไม่ได้ของดีนะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่ามา มาต่อกันเลยครับทุกคนมา ผมได้ตอนนี้ผมได้เป็น Legendary Chest อีกสิบอันมา มา หมดแล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้วโอเคทุกคนโอเคแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบนะวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษนะทุกคนวันนี้ผมจะแจกเพชรเป็นจำนวน เจ็ดแสน เพชรละกันสำหรับคนที่ทายว่า ผมเปิดกล่องสีม่วงแล้วก็กล่องสี อะไรวะ สีทองได้เท่าไหร่เนี่ยในวันนี้นะคน รางวัลสำหรับที่หนึ่งก็คือ เจ็ดแสน เพชรนะทุกคน แล้วก็ใครคอมเมนต์ โอเคอะ เจ็ดแสน เพชรสำหรับที่หนึ่งแล้วนะแล้วแล้วเอ่อรางวัลที่สองนะก็คือ ไม่ใช่รางวัลที่สองดิเป็นอีกกิจกรรมก็คือของที่ดีที่สุดที่ผมได้ในคลิปนี้คืออะไรนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอะ อ่า ของที่ดีที่สุดในคลิปนี้คืออะไรนะทุกคนมา ผมไม่ดูละ <laughs> อันนี้อันนี้ง่ายอยู่อันนี้ได้สองแสนเพชรนะทุกคนมา อ่าอันนี้ได้สองแสนเพชรนะฮะซึ่ง สำหรับคนที่ สามแสนแล้วกันผมเพิ่มเป็นสามแสนอ่ะรวมเป็นหนึ่งล้านเพชรนะคนแรกก็คือคนที่ผม คลิปนี้ผมเปิดกล่องสีทองกับสีม่วงไปเท่าไหร่และอีกสามอันนั้นเจ็ดแสนเพชรเนาะอีกสามแสนเพชรก็คือผมได้อะไรดีที่สุดในนี้นะสำหรับคนที่พูดว่าผมได้อะไรดีที่สุดในนี้อาจจะ เป็นอะไรก็ได้ครับในนี้เนาะซึ่งคนที่ได้จำนวนไลค์ไลค์มากที่สุดนะ ก็คือคนที่ชนะนะฮะสำหรับคลิปนี้อ่าเดี๋ยวผมจะกัดจัด จัดกิจกรรมนะทุกคนโอเคทุกคนไปคอมเมนต์ได้นะหลังจบคลิปนี้นะทุกคน bye bye ฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเพิ่มดวงให้ผมดีกว่าผมอาจจะให้ดวงทุกคนไปละ <laughs> คนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ดวงผมไม่เหลือแล้วนะทุกคนโอเคฮะ bye bye ขอบคุณที่ติดตามกันนะฮะ bye bye ฮะ